คุณอาจจะคิดว่าการยอมให้เขาทุกอย่างมันคือความรัก แต่จริงๆแล้วนะคะ นั่นคือการยอมแพ้ตัวเองทีละนิดทีละนิดค่ะ จนสุดท้ายคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องการอะไร คุณแค่กลัวที่จะเสียเขาไป แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าแล้วฉันล่ะ แล้วตัวฉันล่ะ เสียอะไรไปบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะ คุณอาจจะสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะไม่รักใครจนต้องทำตัวเองหรือหลงลืมตัวเองไปอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณกำลังพยายามรัก โดยที่ฝืนการเป็นตัวของตัวเองนะคะ โค้ชชะเอมบอกเลยว่ามันยากมากๆเลยที่จะดำรงความรักนี้ให้มันยืดยาว แต่หนังสือจิตวิทยาในเรื่องของความรักหรือคอร์สออนไลน์ที่โค้ชชะเอมสอนอยู่ณตอนนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณรักแบบมีขอบเขต รักแบบไม่เสียตัวตนของคุณ และจะช่วยให้คุณได้ตั้งขอบเขตในเรื่องของความรัก และทำให้ความรักครั้งนี้ค่ะ งดงามและประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ค่ะ ใครสนใจเรียนนะคะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอม หรือเข้ามาสอบถามโค้ชชะเอมได้เลยค่ะ